ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่ามีกรมเวทมนตร์อยู่จริงในประเทศไทย คุณจะเชื่อไหม หรือคุณจะหัวเราะแล้วบอกว่า ก็แค่เรื่องแต่งในหนังสือแฟนตาซี แต่ถ้าผมบอกคุณว่า ในประวัติศาสตร์ไทย มีหน่วยงานหนึ่งที่หน้าที่ของเขาคือ ดูแลทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณไสย เวทมนต์ และสิ่งลี้ลับ คุณจะยังคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันอยู่หรือเปล่า ภาพของกรมเวทมนต์หรือกระทรวงเวทมนต์ เราอาจคุ้นจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์หรือซีรีส์เวทมนต์แฟนตาซีต่างประเทศ แต่ในวัฒนธรรมไทยเองก็มีเวอร์ชั่นที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมานาน ว่าครั้งหนึ่งในสยาม เคยมีหน่วยงานราชการพิเศษที่คอยดูแลสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจอธิบาย หน่วยงานนั้นคือ กรมแพทยา อาจจะฟังดูธรรมดา แต่หน้าที่ของพวกเขาถ้าตามตำนานเล่าคือ ทุกอย่างตั้งแต่รักษาโรคที่เกิดจากมนต์ดำ ป้องกันภัยจากผีร้าย ไปจนถึงรับคำสั่งลับจากราชสำนัก ให้ใช้เวทมนต์ในยามสงคราม คืนนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไป ค่อยๆ แกะรอย ไขปริศนาว่า กรมแพทยามีอยู่จริงหรือไม่ ทำไมรัฐสยามถึงต้องมีองค์กรแบบนี้ และถ้าพวกเขายังอยู่วันนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่ในเงามืดของสังคมไทย ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน โลกยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีหมอแผนปัจจุบันให้เราไปโรงพยาบาล ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้ ในยุคนั้นยังไม่มี สิ่งที่คนสมัยนั้นใช้ในการอธิบายทุกอย่างคือ ความเชื่อ ในสยามไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือโครงสร้างของโลกทัศน์ มันผสานเข้ากับศาสนา ความเชื่อเรื่องผี และพิธีกรรมของชุมชน ทุกเหตุการณ์ตั้งแต่ฟ้าผ่า น้ำท่วม โรคระบาด ไปจนถึงการแพ้สงคราม ล้วนมีคำอธิบายจากพลังเหนือธรรมชาติ และไสยศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในหมู่บ้านเล็กๆ เท่านั้น มันยังอยู่ในการเมืองและการปกครอง การเลือกทำเลตั้งเมืองต้องดูฤกษ์ดูทิศ ดูพลังที่มองไม่เห็น การสร้างพระราชวังต้องทำพิธีตัดอาถรรพ์ แม้กระทั่งในสงคราม มีพิธีปลุกขวัญให้ทหาร และว่ากันว่ามีการทำคุณไสยใส่ข้าศึก ดังนั้นการมีหน่วยงานของรัฐที่คอยดูแลเรื่องนี้อย่างเป็นระบบก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ
คำว่าแพทยาในอดีตไม่ได้หมายถึงหมออย่างเดียว แต่หมายถึงผู้รู้ทุกศาสตร์แห่งการเยียวยาทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ กรมแพทยาจึงไม่ใช่เพียงที่รวมของหมอยาสมุนไพร แต่คือศูนย์บัญชาการนักเวทของสยาม สมาชิกประกอบด้วยหมอหลวง หมอผีขาว หมอดู หมอทำนาย และนักเวทที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วแผ่นดิน หน้าที่ของพวกเขา หนึ่ง ปัดเป่าโรคระบาดที่เกิดจากมนต์ดำ สอง ถอนคุณไสยจากข้าศึก สาม ปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้ทหาร สี่ ทำพิธีสงครามเพื่อป้องกันบ้านเมือง เอกสารโบราณบอกว่าในบางยุค กรมแพทยามีตำราเวทมนต์หลวงที่รวบรวมคาถาและพิธีกรรมจากทั่วภูมิภาค ตั้งแต่ล้านนา เขมร จนถึงชวา เป็นสมบัติที่เก็บไว้ในห้องลับของพระราชวัง และบางตำนานเล่าว่า กรมแพทยายังมีหน่วยลับที่ออกไปปราบพ่อมดหมอผีที่ใช้เวทมนต์ทำร้ายบ้านเมือง เหมือนนักล่าแม่มดในยุโรป เพียงแต่เป็นเวอร์ชั่นไทย ลองจินตนาการยามค่ำคืนในกรุงศรีอยุธยา ขบวนเรือหลวงเล่นเงียบๆบนแม่น้ำ ในเรือมีหมอหลวงนั่งหลับตาบริกรรมคาถาเพื่อสะกดวิญญาณร้ายที่จะทำร้ายพระมหากษัตริย์ นี่คือโลกของกรมแพทยา โลกที่อยู่กึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์และตำนาน เมื่อสยามเริ่มรับอิทธิพลจากตะวันตก วิทยาศาสตร์และการแพทย์สมัยใหม่เข้ามาแทนที่ความเชื่อโบราณ กรมแพทยาก็ค่อยๆเสื่อมบทบาทลง สุดท้ายเหลือเพียงหน่วยงานที่ดูแลการแพทย์แผนไทยเท่านั้น แต่เรื่องราวลึกลับไม่เคยหายไป คัมภีร์เวทมนต์หลวงหายสาบสูญ บางคนเชื่อว่าถูกทำลายตอนเสียกรุง เพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือข้าศึก อีกตำนานบอกว่ามันถูกซ่อนไว้ในห้องสมุดลับที่ผนึกด้วยคาถา ไม่มีใครเปิดได้มาหลายร้อยปี ยังมีเรื่องเล่าถึงพิธีสุดท้ายของกรมแพทยา พิธีที่ทำตอนจะยุบกรม ว่ามีการอัญเชิญพลังทั้งหมดกลับสู่แผ่นดิน แล้วกระจายความรู้ไปในตัวคนบางคนที่ถูกเลือกไว้เป็นทายาทลับ และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทุกวันนี้ เรายังพบคนบางคนที่รู้พิธีกรรมโบราณ ซึ่งไม่มีในตำราใดๆ แม้กรมแพทยาในรูปแบบเดิมจะหายไป แต่ในยุคปัจจุบันยังมีเครือข่ายของผู้สืบทอดองค์ความรู้เหล่านี้ บางคนรวมตัวกันในรูปสมาคมวิชาการไสยศาสตร์ บางคนเป็นหมอพื้นบ้านที่สืบสายเวทมนต์จากบรรพบุรุษ บางคนทำงานร่วมกับตำรวจหรือทหารในคดีที่มีเงาลี้ลับเกี่ยวข้อง การมีบุคคลหรือกลุ่มที่ทำหน้าที่คล้ายผู้พิทักษ์แบบนี้ทำให้เรื่องเล่าของกรมแพทยาไม่เคยตายไปจริงๆ การพูดถึงกรมแพทยา อาจเป็นเพียงการโรแมนติไซส์ประวัติศาสตร์ หรืออาจเป็นการเปิดเผยส่วนหนึ่งของความจริงที่ถูกซ่อนไว้ก็ได้ เพราะถ้าลองมองจากมุมวัฒนธรรม ในสังคมที่ทุกสิ่งผูกพันกับพลังที่มองไม่เห็น การมีหน่วยงานคอยดูแลเรื่องนี้ก็เป็นตรรกะที่สมเหตุสมผล ในโลกปัจจุบัน เรามักจะแยกวิทยาศาสตร์กับความเชื่อออกจากกันอย่างเด็ดขาด แพทย์มีหน้าที่ดูแลร่างกาย ส่วนหมอผีหรือหมอไสยศาสตร์ ดูแลเรื่องวิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ในสังคมไทยโบราณ เช่นเดียวกับหลายวัฒนธรรมในเอเชีย การแพทย์และไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น ในความเชื่อของคนสมัยนั้น โรคภัยอาจเกิดได้ทั้งจากเหตุธรรมชาติเช่น อากาศเปลี่ยน อาหารเป็นพิษ และเหตุเหนือธรรมชาติเช่น ผีสิง คำสาป หรือเวทมนต์คาถา ดังนั้น หมอที่เก่งจริงต้องรักษาได้ทั้งสองด้าน กล่าวคือ ต้องรู้จักสมุนไพรและวิธีการทางการแพทย์ ควบคู่กับการรู้จักพิธีกรรม การสวดคาถา หรือแม้แต่การทำเครื่องราง ในระบบราชการโบราณ กรมแพทยาไม่ได้มีโครงสร้างเดียว แต่แบ่งย่อยออกเป็นหน่วยต่างๆ เช่น กรมแพทยาหน้า ทำหน้าที่ดูแลการแพทย์และพิธีกรรมในเขตพระราชวังด้านหน้า กรมแพทยาหลัง ดูแลส่วนในและพระบรมมหาราชวังด้านหลัง กรมแพทยาโรงพระโอสถ รับผิดชอบปรุงยาและเก็บรักษาสมุนไพร รวมทั้งยาพิษและยาวิเศษ น่าสนใจตรงที่หน่วยเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงหมอหลวงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาคม และหมอผีหลวง ที่มีหน้าที่ให้คำปรึกษา หรือแม้แต่ตัดสินว่าพิธีกรรมใดเป็นการรักษา หรือเป็นการกระทำผิดกฎหมาย หนึ่งในหน้าที่สำคัญของกรมแพทยาคือการเป็นตุลาการพิเศษในคดีไสยศาสตร์ โดยเฉพาะกรณีที่เกี่ยวกับยาเบื่อ ยาเมา เสน่ห์ยาแฝด และคาถาอาคมที่ก่อให้เกิดอันตราย เมื่อมีผู้ถูกกล่าวหาว่าทำคุณไสยหรือใช้ยาพิษ กรมแพทยาจะถูกเรียกให้ตรวจสอบ โดยกระบวนการมักจะประกอบด้วย สาม ขั้นตอนหลักคือ หนึ่ง การสอบสวนทางวิชาการแบบโบราณ ตรวจสอบวัตถุหรือเครื่องราง สังเกตอาการผู้ป่วย วิเคราะห์ตัวยา สอง การทดสอบทางพิธีกรรม เช่นจุดเทียนเสี่ยงทาย หรือทดสอบพิษโดยใช้สัตว์ทดลอง สาม การวินิจฉัยและตัดสิน เสนอความเห็นต่อศาลหรือพระมหากษัตริย์ว่า ผู้ต้องหามีความผิดจริงหรือไม่ แม้จะฟังดูไม่เป็นวิทยาศาสตร์ในมาตรฐานปัจจุบัน แต่ในบริบทสมัยนั้น ถือเป็นการผสมผสานความรู้เชิงประจักษ์กับความเชื่อที่สังคมยอมรับ ตำแหน่งตุลาการด้านคดีไสยศาสตร์ มักตกอยู่ในมือของบุคคลที่เป็นทั้งขุนนางและหมอผี เช่นหมอหลวงผู้ชำนาญเวทอาคม ซึ่งมีทั้งความรู้ด้านการแพทย์และคาถาอาคม พวกเขามีอำนาจตรวจค้นบ้านผู้ต้องหา ยึดเครื่องรางของขลัง และสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ หมอผีหลวงบางคนยังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาระดับสูงให้กับพระมหากษัตริย์ ในยามเกิดเหตุเหนือธรรมชาติ เช่นโรคระบาดรุนแรง น้ำท่วมใหญ่ หรือปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้า ซึ่งมักจะถูกตีความเป็นลางร้าย แม้คนสมัยนั้นจะเชื่อในไสยศาสตร์ แต่การตัดสินคดีกลับไม่ใช่เรื่องง่าย กรมแพทยา มักจะต้องหาหลักฐานที่ชัดเจนเพื่อป้องกันการใส่ร้ายป้ายสี เช่น ถ้าผู้ถูกกล่าวหาว่าใช้ยาเบื่อ ต้องพิสูจน์ว่ามีตัวยาพิษอยู่ในครอบครองจริง ถ้าถูกกล่าวหาว่าทำเสน่ห์ ต้องตรวจพบเครื่องรางหรือวัตถุที่ใช้ประกอบพิธี หากเป็นการกล่าวหาว่าเป็นผี เช่นผีกระสือ ต้องมีพยานยืนยันพฤติกรรมหรือเหตุการณ์ผิดธรรมชาติหลายคน ความซับซ้อนนี้สะท้อนว่า รัฐไทยโบราณไม่ได้ตัดสินคดีจากความเชื่ออย่างเลื่อนลอย แต่พยายามสร้างกระบวนการพิสูจน์ แม้เกณฑ์การพิสูจน์จะต่างจากมาตรฐานปัจจุบัน นอกจากนี้กรมแพทยาไม่ได้ทำงานเพียงเพื่อคุ้มครองประชาชน
แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพราะคดีไสยศาสตร์ มักเกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาที่ใช้กำจัดศัตรูทางการเมือง ตัวอย่างเช่น ขุนนางถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์ทำร้ายพระมหากษัตริย์ เจ้าจอมฝ่ายในถูกใส่ร้ายว่าใช้เสน่ห์ผูกใจ ในกรณีเหล่านี้ บทบาทของกรมแพทยา คือการทำให้ข้อกล่าวหาดูเป็นเรื่องจริงในสายตาสังคม หรือในบางครั้งก็ช่วยยกข้อหา หากผู้ถูกกล่าวหามีอำนาจพอ และเมื่อเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ตอนปลาย การปฏิรูปกฎหมาย และระบบการแพทย์แบบตะวันตก ได้เข้ามาแทนที่ความเชื่อแบบโบราณ กรมแพทยาจึงค่อยๆสูญเสียบทบาทด้านคดีไสยศาสตร์ เหลือเพียงงานด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในที่สุด คดีไสยศาสตร์ก็ถูกถอดออกจากระบบกฎหมายอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของกรมแพทยาในอดีต ยังคงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกว่า รัฐไทยเคยมองไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคง และความยุติธรรมของบ้านเมือง คุณกำลังฟังเรื่องเล่าลี้ลับแห่งสยาม วันนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบจากความมืด อาจเป็นเพียงลม หรืออาจเป็นเสียงจากผู้เฝ้ารักเวทมนต์ที่ยังคงเฝ้ามองเราอยู่ พบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ